สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆครับผม ก็วันนี้จะมารีวิวเกียร์ให้ดูครับ เกียร์ที่ทางอู่ นำไป วางกับรถอีแตนครับ เกียร์ตัวนี้คือเกียร์ปาเจโร่ครับปาเจโร่สปอร์ต ปาเจโร่สปอร์ตมีสองอย่างนะครับ มันมีเสื้อเหล็กกับเสื้ออลูมิเนียมไอ้ตัวนี้เป็นเสื้อเหล็กครับ เสื้อเหล็กตัวนี้ เสื้อเหล็กแล้วก็ มันจะมีเฟืองตรงนี้ไว้ติดเกียร์ฝากดำอ่ะเนี่ย ถอดตัวนี้ ถอดฝามันออกปุ๊บเอาเกียร์ฝากดำมาติดได้เลยครับตัวนี้มันจะมีเฟืองโผล่ ให้อยู่แล้วครับ จะทำดำก็ง่ายครับผม แล้วก็มีสโลในตัว นี่ มีเกียร์แบบ high 2 high 4แล้วก็ low 4 low 4แล้วก็ นั่นแหละ low 4มีติดแบบ ขับเคลื่อนล้อหน้าเป็น 4 wheel ด้วยอ่ะนี่ คือมันดีหลายอย่างครับตัวนี้ ถ้าสมมติว่าเราใส่ ทำอีแตนเนี่ยเกียร์ลูกหน้าแบบไม่มีไอ้ที่ ฝากดำตัวนี้ เราก็ต้องดัดแปลงใหม่ ดัดแปลงหาเกียร์มาเพิ่มอีกลูกหรือยังไงก็แล้วแต่ช่างเขาจะทำอะเนาะ มันก็ต้องดัดแปลงหาติดเกียร์ฝากอะแต่เกียร์ตัวนี้ไม่ต้องดัดแปลงอะมันมาอย่างนี้ของมันแล้วก็ เราก็ติดตั้งได้เลย นี่แบบนี้เดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวพาไปดูต่อติดตั้ง ไปครับ แล้วมันมีประโยชน์หลายอย่างครับเกียร์ตัวเดียว แต่คันนี้ไม่มีดำนะ ไม่มีดำ นี่ คนเดียวใช้เครื่อง 2-3 เครื่องเลยเหรอ ฮะ นี่เครื่องหนึ่งนั่นเครื่องหนึ่ง อยู่คนเดียวใช้ตู้เชื่อม2เครื่องเลย นี่ครับเอาแบบนี้เลย คันนี้เนี่ยใช้เกียร์แบบ ใช้เกียร์คุ้มได้คุ้มค่าจริงๆครับคันนี้ คือใช้ทุกอย่างเลย ใช้ทั้งเกียร์ฝากใช้ทั้งโฟวิว นี่ โฟวิวแล้วก็เกียร์ฝาก ถอดไอ้ตัวนั้นออกเห็นเฟืองปุ๊บเอาเกียร์ฝากสวมเข้าไปเลย เรียบร้อยไม่ต้องดัดแปลง นี่ไงประโยชน์ครับ มีทั้งสโลในตัวด้วย แต่นี่มันเป็นเครื่องยนต์ก็ ไม่จำเป็นต้องใช้สโลก็ได้ครับ ใช้ ถ้ามันลื่นก็อาจจะขับเคลื่อน4 ล้ออะไรแบบนี้ นี่ประโยชน์ของเกียร์ตัวนี้ นี่ ตัวเนี้ย คันเนี้ย ใช้เกียร์ตัวนี้คุ้มเลย คันนี้ไม่มีโฟร์วีลนะแต่มีเกียร์ฝากดำนี่ ถอดออกปุ๊บสวมเกียร์ฝาก เรียบร้อยเลย แต่ก่อนใช้เนี่ยก่อนที่เอามาวางอย่างเงี้ย เขาก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็ถ่ายน้ำมันเก่าออกครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์เก่าออกแล้วก็เติมใหม่ฮะ เติมน้ำมันเกียร์ใหม่เรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นมา วางครับถ้าเช็คผ่านแล้วเนี่ยต้องเช็คด้วยนะฮะเนี่ย ต้องถอดตัวนี้เช็คระบบเกียร์ข้างในอ่ะถ้ามันสึกอะไรก็ จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครับถ้ามันใช้ไม่ได้อ่ะ แต่ถ้ามันไม่เป็นอะไรก็ ติดวางใส่ตัวนี้คืนแล้วก็ขึ้นมาใช้งานเลย เราไม่ได้ใส่แบบถอดไม่ได้นะมันถอดได้นะเนี่ย นี่ถอดน็อตตัวนี้ถอดน็อตตัวนี้ถอดน็อตตัวนั้นถอดน็อตข้างหน้าก็เกียร์มันจะลงข้างล่างเลยมันถอดออกได้ นี่ประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะติดกับเครื่องตัวไหนได้บ้างอ่ะ แต่ตัวนี้ติดกับนิสสัน เอ้ยมิตซูบิชิ มันน่าจะติดได้หลายรุ่นนะ โอเคครับประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ